นี่ทางนี้นะ่าจะเป็นบ้านต้นโพธสีหรือบ้านต้นเพิงดังเดิมนั่นแหละบ้านไหยนย้อนนะอยู่ทางพี่นี่เฉพาะก่อนี้นะนี่ทักทายสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยังอยู่ในป้าคือเก้าทุกคนเลยมือที่สามนะ ออกล้ามันนี้กับผู้เสาไปเลยทุกคนเลยสิบโมงเสาได้ตอนนี้ไปเมื่อวานนี่ฝนตกวันนี้กับมื่อต,ตนนึ๊บตึ๊บเลยทุกคนจ้าระหอดจะไรนี่ขั้นฝนตกกับได้กลับมากเลยทุกคนเลยลองไปบ้างวันนี้ ว่านนี้ไปยังไปได้เคิงทาางลทุกคนนะ่ะฝนไสลงมายังหนักเลยวันนี้ไปแก้ตัวไม่ทุกคนไป อายุสูงสุดอ่ะตอนนี้เบิ่งวิวทุกคนจากสัญญาณบ่มีมงนี้ซีจีตเต็มทุกคนดินได้สบายอหอนางลินเท่าสาปแป๊บนีงทุกคนเลยเดี๋ยวไปต่อมีโงูชาวบานเขามาป้อยเลงอยู่ทั้งผู้ นอนอยู่นงเง้ยก็แต่นราก็นอนอยู่ผู้พัก็นอนอยู่นี่ันนะฟองแนงฟองแนงฟองแนงอยูะที่อยูสบายหูสบายตาทุกคนเลยบ้านูบ้านเฮามาอยู่ผูเห็นรักคือไข้ทุ่ทรศัพท์แมปแมปแมปทุกคนเลยพอแต่แนมเห็นนั่นแหละพรานละบ้านเทาม้า ขาก็เยิ้มคึบเนี่ยเล็น้อยเหมือน,นคนทั้นทงนั้นน่าจะเป็นบ้านนายยอดทุกคนเนี๋ยนี้ทางนี้น่าจะเป็นบ้านต้นโพธิ์สีหรือบ้านต้นเพิงดังเดิมนั่นแหละบ้านนายยอนนั่นอยู่ทางพี่บ้านเท่าอยู่พี่บ้านนับโอ้ยิง่งเห็นหมอตายใช่ทุกคนอ้ายิ่งตกมาแล้วเห็นอมทุกคนเน,นีเว้นหายอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไปต่อกลางเว้นประมาณนอกคอนมาการกลางขึ้นยิ่งเห็นแล้วเมื่อกี้นี่ตกตุ้มาโบาตายทุกคนไ,ไหไลเมื่อตะไหลเด่นอ๋อแจักต,ตายโบาตายทุกคนเนะก็ได้มาท่านแล้ววันนี้ต้องเว้นหากทุกคนเห็นอมหาทุกคนหาทุกคนหาด้วยตาเป้าโบาเห็นเลยทุกคนเนะฮัชิเบะ นัมหมาหมาสะบ้านเข้าวมาดมขึ้นหมอยเวนหาเลยโ่เห็นยิ่งไหนยิ่งถือเต็มๆทุกคนเลยตั้มๆหนึ่งเป็นโบตายกับที่นะเดี๋ยวไปนําหมาหมาสะบ้านครับผมเขาอยู่หรือบอคนอยู่ไห้ครับพวกทุกคนยิ่งเห็นมาขึ้นนี่ก็หาโบเห็นทุกคนะเมื่อแต่ยิงรัดหายิ่งบบได้สูงตั้มๆทุกคนระยะหวังผลได้นะ ปังต,ตุยออกมาแลแนค้าไปหาน้ํนั่มาโบเห็นหาจนเมยหาแล้วมันขึ้นนี่เลยสิไปเวศหาอีกรอบเสามันแจง้งหูแจง้งตาน่าจะแนมเห็นไก่เนี่น่าจะเป็นเห็นอ้มนะั่งนนยิงขึ้นลองไปเลาะหาเบิง้งเสานี่ก็ฝนตกนักถ้าฝนยุดจึงไปหาดีนี่ฝนเศร้าเลย ไปเวีหาลงบ้างอย่งน,นี้อยู่ฟ้านะฟ้าหฮยฟ้านะฟ้าหฮยฟ้านี้มันบนหน้าข้ามมากทุกคนมันสิไปหายแต่ฝ้าฟ้าหยฟังนะนี่ว่าเห็นบ้านเจ็บมันสิไปทุทีบบ้าทุาทกคนก็หนูเห็นเนี่ยโอ้เสียดายด้วยแหละ ยิ่งหกเจ็ดเมตรเลยนะความไกลเต็นให้แค่แนนฝนตกเขานี่ก็แห้งคพอน้ำตกอโโ น้ำตกสิ้นึ้นตกแป๊บเดียวมอดวโมงน้ำบ่เห็นทุกคนเนอะอ่าสองรอบแล้วนี่นี่เี้าห้อาหาหาวนไปวนมาสองรอบชักมันเข้าโกนตายหรือจักมันโบตายเจเแ็นมีมาในท่านแล้วคนบุยม,มาสิสิเด้อ เสดายเนอะเสรษฐายทุกคนเห็นตัวพวกใหญ่นะเพ่นมีหมาชาวบ้านมากเขานี่ยไปนั่มมาม,ามาื่อคืนนี้เ่ยมาบวตีมาบวตีบ้านหน้าเพิ่นมานมาั่มม่อคืนนี่มาบวจักขึ้นทุกคนหอาวนไปวนมาเศร้าซะฮะลองหาอีกสักรอบเัิ่นเห็นกันพ่อล้วทุกคน หาทุกคนย่อมแผลทุกคนเลมันหมอยให้ได้แล้วก็เศร้าหาเห็นหาอีเห็นอยู่หมยหาทุกคนไม่ย่อยให้ได้กลิ่นแล้วย่อมแผลเรามือหาไปหาน้องไม้ไหลกาบ,บ้านก็ทุกคนน้องไม้ไหลเราหูโหยทุกคน ทำไมเดี่ยนทางกลับบ้านแล้วมึอนี่ก่อนทไมก่อนทไมไหลไม้จะมีไหายเยอะ một ngắm ngàm Không. Mày lấy ngàm ngàm đây được Không มีแตโดงข,งขาวๆนี่สวยง,งามเลยพี่ก่อนนี้ได้ตะบักลายโดงคนเลายนอ อยูกับข่าวงามๆเลยทำไมไหลเนี่ย มีแต่ด่งงามๆหนุคนหน้น้าไหลต้มแกงได้เมดคน

งามหมดทุกคนงามบ่มบน้ำไม้ไหลทั้งนอไหลทั้งหมนดนี่โดนดนดามงามเลยทุกคนพอนึ่งได้เจา้าไครนอทุกคนเอ้ งามเลยทุกคนพี่ทุกคนก่อนนี้สุดอยอดบ่ล่ะ นี่เฉพาะก่อนนี้นะนี่าท้อพ่อหลุกคนเลยแจักจะได้าาย,ยางจากักจะได้ขี่รถมนันฮะบัสเีออกไปหาขี่รถชาวสบ,บ้านเขาทุกคนเลยเอาลายลาเจาสิบ,บอยอย่ัวทยกคนไปไปหมแล้ว ซ้อมน้ำไหมก็ทุกคนเพราะมันสีบัวนักให้มันเบาลงเอไหไหลไป่แลล่านนีเอโด่งง่ายจ้ะ อานเลยทุกคนทำบังใกล้ๆคนไม่ไหลข่าดมันเลยด้วยแค่มันจะม,มันไหลน้ำไปุน้ำไหลมันโอ้มหอยู่ขาวๆเฮ้ย ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยทุคนนทกคนสะอาดประมาณนี้ทุกคนแนบประมาณนี้งามสวยงามเทุกคนถ้าก็เบาลงแนบนนับนี้จะบูนักปาะใดไปเก็บข้าวเก็บของเมื่อบ้านเอาสำหรับคลิปนี้กน็น่าจะปิดลงเท่นนี้ก่อนทุกคน ต่อสองมือแล้วนะแต่คลิปเมื่อวานนี้แต่ยิ่งเห็นมาขึ้นพอสุดท้ายกระโบมันเห็นสักคนเลยมันนำไม้ไหลสุดท้ายมือบ้านแบบนี้ทุกคนเะเดินทางมือบ้านแบนบน,บน,นี้คลิปหน้าเจอกันไหมทุกคน